อยู่พี่
โอ้ยอย่ามาหนูถอดเท่าพอตายแล้ว ผู้ใดมีปืนเอามาจากบ่อแล้วกูยิงกูเท่าทิ้ง เอามาวนวัวตะพวกกูแท้เหรอโอ้ห่วย
เรียนรถทักทุ่มก็เรียนรถ
ห่วยเอาบันนี้จะได้เปิดม่านทำการแสดงนะคะต้องเต้นโชว์แล้วก็ได้ไหมไง
เต้นโชว์ก่อน
แม้หนังบักตื้อสมัยไม่เลยเนี่ย
เอาเลย
เอาบันนี้นำพาพี่น้องมาพบสัมผัสกับผลงานการแสดงสอเสียเส้นลุงสยามได้หน้าบัตรนี้ค่ะ
ขอท่าจ้ะ เฮ้ย มวนเด้ เอาลุกขึ้นมาฟาดลุกขึ้นมาฟาดเฮ้ย
น้องนางหางเชือก สู่เขาสู่เขาน้องนางหางเชือก
ลุกมาผู้ใดสิฟอด อย่างคนตีกันบ่
ไม่อย่างล่ะไม่ไง
สองหอจะใส่สองหอ เอ้ยเอา
เอาเอามึงเอาเอา เอาตาฟ้าตาบอด้เอา
อ่ามึงเอ ย
โอ้ยบักฮาตาบอด แม่มึงตีกองกูปีนท้องพังง้างไปแล้วปะล่ะ ตีบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมียงขาว สมกับว่าตาบอดอยู่ระบักภาคจีนเฮ้ย
โอ้
จะเฮ็ดแหงหลายกองที่ห้าง
ยปล่อย
บักภาคตำตามึงเฮ้ยน้อง จะเฮ็ดแหงไรแม่ห่วย
โอ้สมมติมันตาบอดนะผักตำตา ปล่อยผัวมาปล่อยแสบปล่อยนวดแสบ
ห่วยผัวบ่แม่นพ่อตัวด่าแม่มันรู้จัก
ว่าวมันมวนในปากผู้ฟังน่ะมันแสลงหู
บ่
ว่าวน้ำกันว่ามันมวนจะให้แล้วได้กัน
ที่
เออ
โอ้ยก็ว่าว่าเว้ย นั่นไม่ไง
ไม่หยัง
ให้แล้วบ่
ให้ยัง
อย่าให้มันสิบ่มีผู้ตีกองให้กูขนาดนี้ มีดอย่าให้ มีดมีด
มันให้วันนั้นน่ะ
เออมีดอย่าให้
ให้ยังมันคือขี้ดินเข้าปากเสร็จเลย
มีดอย่าให้
เออไว้เอามันหน่อยเอามัน
มันที่ว่ามีผู้ตีกองให้มีดมีดเอามีดเอามีดมีดมีด
ไม่หยังน่ะ
อ่อยผัว
โอ้ยน่าอ่อยไหม
จะไหนเออมีดเออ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 กัดหัวนมกูบอกปอบ อ่านั่งลงมาดิมีดแล้ว อาบัดนี้ที่นำเสนอนิทานได้ไหมไง
เอาก็เต้นอีกที
บัวมาเต้นอ่ะเนาะ
เอาเอากันเอา
นำเสนอนิทานในท่องเรื่องสังสินใสนะคะ ตอนสินใสราเมาอา ฉากแรกก้าวมาที่ธรรมของพระฤาษีกับพี่น้องพระมุนีทรงธรรมนี่ความสอนทุกแหล่งสอนพบกับพระฤาษีได้เลยค่ะ